อะไรอะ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 ไรอะไรอะไรอะ นี่ไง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 นี่อ่ะสวัสดีครับอยู่กับพี่ว่านะครับอยู่กับ cocodp นะครับ for Player นะครับก็แอปนี้เนี่ยเป็นแอปเติมเงินเกมหลากหลายเกมเลยนะครับโดยเฉพาะเกม Mobile Legends เนี่ยลดถึง 20% นะครับเพียงเข้ามาแล้วกรอกเลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับเลือกเพจที่เราอยากเติมนะครับแล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับพี่อยากจะเลือกของ Season Pass ให้ดูเพราะว่ามันจะมีวิกกี้เนี่ย pass เนี่ยจากในเกมเนี่ยเราจะเสียอยู่ 70 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยเติมในนี้61 บาทถูกลงไป 9 บาทนั่นหมายถึงว่าพวกเพชรและอื่นๆครับจะถูกลงไปอีกนะครับน้องๆลองไปคำนวณดูลองเข้าไปในเกมดูแล้วลองมาเติมในนี้ดูนะแล้วก็เติมได้หลายช่องทางด้วยครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะโคคอยนะครับหรือพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับและบิตนะฮะเติมได้หมดเลยมีบัญชีธนาคารด้วยนะถ้าเกิดเติมเยอะๆเนี่ยเห็นปะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับนะสามารถเติมได้เลยเติมเสร็จนี่กรอกที่อยู่อีเมลนะครับเพื่อยืนยันเพื่อเวลาสมมติว่าถ้าเกิดเราโดนแฮ็กโดนอะไรเราเอานี้ไปแจ้งได้นะว่าเราเป็นหลักฐานการเติมนะฮะผ่านนะฮะของ cocodp แจ้งว่าเราเป็นเจ้าของ ID ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย cocodp นะครับนะฮะ นี่มีเติมของนะฮะแอปนะฮะ Poppo Live ด้วยนะครับซึ่งแอปเนี้ยพี่จะบอกว่า นะฮะเข้าไปในแอปนี้บอกได้เลยว่าสาวๆเพียบไปส่องสาวกันนะสำหรับ Poppo Live นะครับ มานะครับพี่กล็อกนะครับ ก็กล็อกจริงๆก็ใช้เป็นตัวล่องหนนะครับถ้าเป็น roam นะแต่ว่าถ้าจะเอาหนักๆเนี่ยใช้อันนี้เลยเน้น damage นะครับ พี่ damage ดีกว่าพี่อยากเป็นก๊อกแบบเถื่อนๆน่ะก๊อกแบบ damage แบบตบทีวัวตายควายล้มอะไรประมาณนั้น เฮ้ยจริงๆมันควรจะออกเป็นไอ้นี่มากกว่านะ ออกมาเป็นดาบเจ็ดเลยแบบตบทีแบบตุ้มไปเลยอ่ะ นะช่วยเฮ้ยแต่มันสวยมากนะ skin เนี้ย เจดโคตรเหมาะกับ warp พี่เห็นอะไรแวบๆว่ะ พี่ได้ buff เฉย แต่ต้องตีแหละครับเมื่อกี้เพราะว่าฮายาเองก็ไม่มีกฎแฟนนีก็ไม่มีกฎนะครับ ลาด buff เข้ามาเฉย ดีไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะคือถ้าไม่หวดเมื่อกี้เนี่ย คือทีมเราก็ไม่ได้เวลนะ อุ้ย ลืมไปมันมีหมวกนะ ไม่เป็นไรครับช่วยอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวก็หัวทิ่มมาไม่ง่ายหรอก เดินหาเลยครับอ้าว <laughs> เดินหาเลยครับ มีคนเผลอมีคนเผลอฟนีตีบัฟไปแล้วอ่ะไวเกิน อะไรไม่โดนหรอก โอ้ลึกจัดช้างเอ๋ออะ มากดฮาร์รี่ดีกว่าครับฮาร์รี่แม่งห้าวครับ
ガレックは何歳だと思いますか？
นี่ไงโดน combo โดน combo ไงล่ะครับ combo ผมโหดนะครับ แต่คือจังหวะเมื่อกี้มันน่าใส่อยู่แล้ว อย่างเท่ ดูกำแพงก่อนกำแพงยังเท่เลยสีส้มด้วย กำแพงมีกราฟฟิตี้ด้วย รีบกดเลยอะ หลอนน่ะ เราหลอนน่ะเราหลอนน่ะอะไรอะไรแล้วไงอะแล้วไงอะ เอาอยากโดนดิอยากโดนดิ อยากโดนดิอยากโดนดิอยากโดนดิอยากเจ็บก็บอกดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวออกของหวดหนักๆก่อน แต่มอสเรารวยแล้วนะ โอ้โห โอ้โห นึกว่าจะรอด เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ง้างใส่อย่างเดียวเลยขึ้นไปหาชูก่อน ข้างบนชูฟรีเกินครับชูมันแรงอะครับแพทเนี้ย ไปไหนละเพื่อนไปไหนละเพื่อนไปไหน โดดข้ามเฉย รีบเคลียร์ก่อนครับรีบเคลียร์ก่อนตรงนี้มีบวกนี้มีบวก โอ้ ตัวนี้น่าเบื่อจัง ไม่ให้ไปโอ้ยยังจะไปได้อีกอะออกอีกฝั่งหนึ่ง อะไรอะอะไรอะมาทำไมอะ มาทำไมอะ ทำไมมันวุ่นวายจังวะ ตัวไอเนี่ย ตัว mage เนี่ยน่ารำคาญจัดเลย จริงนะ mage น่ารำคาญมากๆเลยนะเอาดิเอาดิ กันกำแพงหน้าเงิบอู้เตะผิดตัวแล้วน้องเตะผิดตัวแล้วน้อง ได้แค่หน่อยเดียว หายาหายาเร็ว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 ไปไหนไปได้แล้วเร็ว mega kill เลยวะ ไปดีกว่า วาย โอ้โห ชอบเสียงหัวล้อ skill นี้มากเลยแม่งแบบกวนตีนมากอ่ะ ไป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  go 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 นี่เราเป็นโลมมิ่งกันเนี่ย แต่ build damage ออกของแน่นๆเลยครับเพราะตบป้าของเขาให้ อะไรแล้วเดี๋ยวก็ ตีให้เลย ดื้อเราอ่ะ ข้างหลังข้างหลังไฟแล้วข้างหลังไฟแล้วอะไรอ่ะลานมาดิมาดิ มาดิมาดิ โหน่ารำคาญอ่ะตัวเนี้ย โอ้ยอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วเอาดิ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 ออกได้ปะล่ะออกได้ปะล่ะ <laughs> ออกได้ปะล่ะมาดิ เข้าได้ก็ออกไปได้เหมือนกันนะเว้ย ดาบฉาดีกว่าดาบฉาตบแม่งมั่งโมโห
ガレックは力持ちです。
จู ปัง ไปไหน โอ้ยทำไมมันทะลุไปได้วะ โอ้วับวับนี่ผมก็มีนี่ มาดิมาดิ โอ้อะไรอะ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 ไรอะไรอะไรอะ นี่ไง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 นี่ <laughs> ทำมาเป็นห้าวอะดอ เหงาไหมล่ะมึง ตบเข้าไป900เอาไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดโดนโดนโดน
古の一族、見たことはあります。
ป่ากระแพงอัดหน้าสักทีดิอ้าวเอาฮัลโหล my friend <laughs> ฮัลโหล my friend ว้าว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  มีดับแฉะแล้ว
Ally has been slain. Request backup. Legendary! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain.
ガレックが行きます。
นี่ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ฝากไว้ก่อนนะมึง ตบตบตบ อุ้ย
ガレックは力持ちです。
อุ้ย อุ้ยฟิกหนีอ่ะช่วยไม่ได้ว่ะ ช่วยไม่ได้ว่ะเพื่อนฟิกหนีอ่ะ
ガレックは戦うのが
รอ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  เฮ้ยพี่ออกดับเขียวเลยอย่าไปตบเบาๆไม่ได้เราต้องแบบปุ๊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 บ
古の一族。
เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมาเพราะว่าตัวนี้มีบัฟ น่าจะแบบตบปุ้งตีปั้งแตกเลยเนี่ยเห็นปะ
ごめん。わざとではないです。
<laughs> ตบปุ้งตีปั้งจริงว่ะ
何歳だと思いますか？
โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย แบบมันไปไวมากเลยอะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ガレック
เอาปลายัดเข้าหน้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองหน้าเหรอ มองหน้าเหรอ
ごめん。わざとではないです。
ต่อยก่อนต่อยก่อนเฮ้ยข้างบนข้างบน
ガレックは何歳だと思いますか？
โอ้เต็มเลย ไปมาตีอะไรตรงรีลงตีหลอดเดี๋ยวเหิมเกิมมากไปแล้ว นี่กันกำแพงไว้ก่อนเดี๋ยวมันมา มันนี่มึงอะ หลายทีแล้วหลายทีแล้ว อะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ จะวัดปะล่ะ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  เอาดิ มาต่อยธรรมดานี่แหละมา ต่อย <laughs> โอ้โหหัวยู่วะดิ มาดิมาดิมาดิยู่นะเอาตบทีนี่มียู่นะเอากันกำแพงก่อน ปาแพงใส่หัวมัน มาดิมาดิ เคลียร์ก่อนครับ โอเลลาตัม <laughs> ภาษาเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ไปไหนเล่าอีนี่รู้มากจัง
ガレックは寝るのが好きです。
โอ้ยฮายาไปตีหลอดให้เขาเฉยเลย โอ้จบแล้ว
ガレックは戦うのが嫌いです。
ปั๊มปั๊ม ไปไหนไปไหน ว้ายเปิดเกาะไว้เปิดเกาะอ้าวเรียบร้อยพี่มอสมาพี่มอสมา หัว อะไรอ่ะไปตีทำไมอ่ะ ตบแล้วนี่เอาดิเอา ตบเอาตีตีเอาตีเอาดิเอาดิเอาดิห้าวเหรอมาดิ อะไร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 
Legendary. Our turret is under attack.
ปั๊ม หลบได้เฉยอ่ะโอ้ย
Enemy double kill.
เศร้าเลย กูสั่งง้างมาซะดีๆกะว่าแบบปุ้งไปแน่เมื่อกี้อะไรเงี้ย
Your team destroyed our turret is under attack. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Shut down.
ガレックは
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Has been destroyed.
Full damage
Our turret
ไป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 ยังไม่ไปอีกเอากระแทกจั่วลมเลย
Our turret is under
ตัวนี้น่ารำคาญสุดแล้วอ่ะ
わざと
เมดหาเนี่ย มันทำไมมันไวจังวะ เหมือนมันโดดได้ด้วย
何歳だと思いますか？
โอ้ยข้างหน้าเรา โอ้โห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 ตึมเลย ไม่น่าตามไปเลยอ่ะเมื่อกี้กำลังแบบไล่หวดมันๆเลยอ่ะตอนนี้ทำไมว่ามันเริ่มเป็นหายนะของทีมเราแล้ววะ <laughs> อ๋อทำไมเมดมันออกของอะไรวะทำไมมันเหนียวจัง โอ้เมดออกแทงอ่ะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหวดไม่เข้า โอ้โหฮายา
Our inhibitor
เรื่องมันเศร้า
ガレックは寝るのが好きです。
เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ รู้จักหมัดอันอ้วนโตผมไหม เจอหมัดอันอ้วนโตเข้าไปถึงก็สะดุ้ง
ガレック
ปั๊ม 2,700 ยึดเคโคตรแรง มาแล้วเนี่ยลานอะลานมาแน่เลยลานแบบวอนหิวอะ เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเพื่อน
ガレックは
มาเดตีดิมึงอะ นี่ โอ้โห โอเคจริงด้วย
ガレックは戦うのが嫌いです。
โอ้โห กดวิ่งเร็วลืมไปว่า skill หนึ่งเราไม่มีถ้าเรากด skill หนึ่งถึงเราออกมาได้เศร้าเลย <laughs> เศร้าเลยแม่งไง นี่ก๊อกสายระเบิดหัวครับปั๊มไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวออกดูดเลือดอันหนึ่ง ว่าถ้ามีดูดเลือดน่าจะช่วยได้เยอะอยู่ เอาดูดเลือดไว้เวลาแบบ เราบาดเจ็บ โอ้สวยนะเอ้า มอสผลักไปไกลอ่ะ เอาดูดเลือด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 เวทดูดเลือดเวทถ้าดูดเลือดอันนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้เราต้องตีครับ ถ้าดูดเลือด skill ก็ต้องเป็นไอ้ขวานใหม่ใช่ไหม เอฟเฟกต์ดูดเลือด12นี่ก็ได้
わざとではないです。
ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน
ガレックは何歳だ思いますか？
เฮ้ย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 ปล่อยให้มันหนีได้ไงอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหโดดไปไหนกันนะคุณพี่โดดไปไหนกันครับ คุณพี่โดดไปไหนกันครับ จบแล้วจบแล้วทีมกู นี่ไง นี่ไง นี่ไงชี้หายแล้ว อ้าวแล้วอันติไปแล้วด้วย น้องเอ๋อเคลียร์ไงอะเรียบร้อย แตกสลายไปเลยครับบุง
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
มันจบลงแล้ว ไม่นะ วิลเลจก๊อกออกไม่ใช่ คลาสสิกนะครับไม่ได้มีอะไร เราก็ได้ MVP นะเว้ยแต่แบบ แม่งแบบคือต้นเกมเราก็ใส่กันเยอะจนแบบเขา late แล้วเราเริ่มสู้เขาไม่ได้ครับก็คือต่างคนต่างเล่นนั่นแหละนะก็สนุกสนุกไปนะครับสำหรับเฮ้ยมันสวยอยู่นะ skin ก๊อก skin เนี้ยพี่ว่ามันเป็น skin ฟรีที่แบบ มันดูมีอะไรครับอย่างน้อยๆมันคุ้มค่าการแลกนะครับก็ใครที่ยังไม่มีก็สะสมไปแลกเอานะครับสำหรับก๊อก skin ใหม่นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แล้วกันนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ